สวัสดีครับ ผม Moshi it four x dot com นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ Chrome นะครับ ให้สามารถเก็บ session ได้เหมือน Firefox นะครับ ผมจะลองเปิด Firefox ขึ้นมาดูนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่เห็นภาพนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะเปิดแท็บเดิมที่ผมเคยเปิดไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่ง Chrome นี่ฮะ Chrome นะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่เราจะมี ปลั๊กอินเขาเรียกว่าส่วนขยายนะครับของ Chrome นะฮะ ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ที่เราทำให้สามารถใช้ได้เหมือน Firefox นะครับ นั่นคือ Session Manager นะฮะ ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็กดเครื่องมือนะครับ กดไปที่ เครื่องมือนะฮะ ส่วนขยายครับ จากนั้นกดรับส่วนขยายเพิ่มครับ โอเค ตรงนี้ก็เข้าสู่หน้าส่วนขยายนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Session นะครับ Session ลงไป อ่า เข้า Session Manager นะครับ อ่า แล้วก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็ตกลงไป อ่า ติดตั้งนะครับ แต่ในที่นี้ผมติดตั้งแล้วผมขอภาพนะครับ หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วปั๊บ จะมีตัวนี้ขึ้นมานะฮะ Session Manager นะฮะ ในตอนนี้ผมลองปิด ปิดดูนะครับ ปิดทุกอย่าง อ่า พอเปิดมาก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ไม่ได้บันทึกอะไรไว้ นะครับผม ตอนนี้ ผมลองจะ session เว็บ it four x ทิ้งไว้นะครับ เว็บที่สองผมเอาเป็นเว็บฟังเพลงแล้วกันนะครับ ง่ายๆ เว็บหนึ่งนะฮะ iMusic ทู นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะลองทำการ save session ดูนะครับ กดที่เครื่องตัวนี้นะฮะ แล้วกดจะตั้งชื่อนะครับ Backup Session นะครับ เราแล้วจะตั้งชื่อนะครับ โอเค save นะครับ เรียบร้อย ปิดครับ ปิดออก ลองปิดนะฮะ เข้า Chrome ใหม่นะครับ ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเรียกใช้งานนะครับ กดตรงนี้นะฮะ Open เห็นไหมครับ ก็จะกลับมาทั้งสองหน้าเว็บเลย iMusic ทู กับ it four x นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ครับผมสำหรับ Moshi it four x วันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ